ครับขอนแก่น FC ครับ FC นะครับ โดยการบรรยายเกมในวันนี้นะครับมีผม บางกอก FC ที่รายชื่อของทีมเยือนนะครับผู้รักษาประตูหมายเลข36เป็นวรนะครับกุศเวสารครนะครับ ขณะที่หัวหน้าผู้ฝึกสอนของบางกอก เอาเลยครับเกมการแข่งขันเริ่มขึ้นแล้วครับฟุตบอลยามาฮ่าลีกวันนัดที่12ของฤดูกาลครับ ที่สนามองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ชุดสีเหลืองนะครับบุกจากซ้ายไปขวา ขณะที่บางกอกเองบุกจากขวาไปซ้ายครับ เป็นยามาฮ่าลีกวันนะครับแล้วก็ขึ้นชั้นไปไทยลีกตกชั้นมาก็ยังอยู่ครับลีเซียงเอาครับบอลอยู่ที่พิทักษ์พงษ์จ่ายเข้ากลางสุภกรยิงไกลแล้วโอ้โหลูกนี้แม่ super save ครับ ผู้ยิงไกลมากครับสุภกรคาดา โอ้เป็นวรวุฒิแก้วหูนะครับที่กระโดดปัดไปได้ ไปอีกซ้ายนะครับเกมนัดนี้ดูครับยิงบอลเนี่ยจะฮุก เปิดเข้ามาโอ้โหเอ้าไม่ดีแล้วลูกนี้เรียบร้อยครับ1-0ครับ โอ้โหเสียประตูเร็วมากครับในครึ่งเวลาหลังครับ แม่โชว์บอลพลาดครับปิยวัฒน์อินทรพิมพ์ โอ้แล้วประตูแรกของเกมก็มาเลยครับนาทีที่47ครับ เป็นจังหวะที่เอกสิทธิ์นะครับ เปิดยัดเข้ากลางจังหวะนี้ครับ โอ้โหเป็นสุไลมานเลยครับ ในจังหวะที่ปิยวัฒน์เนี่ยชกบอลแล้วไปโดนสุไลมานครับ สุไลมานทำประตูให้บางกอกขึ้นนำ 1-0 ครับ โอ้โหเสียประตูง่ายไปหน่อยครับขอนแก่น ตอนนี้เนี่ยทีมกำลังมีโอกาสลุ้นเลื่อนชั้นเลยนะครับสำหรับบางกอก สุภกรโยนย้อยจังหวะนี้โอ้โหต้องปัดเลยครับ คือบอลเนี่ยลอยโด่งแล้วสายด้วยครับ จังหวะลูกเปิดของสุภกรคลาดาตั้งแต่วัยรุ่นเลยครับตั้งแต่22 ปีครับ แล้วก็เป็นหัวหน้าทีมไปเรียบร้อยแล้วครับเนี่ยครับ ปัดไปได้แล้วพุทธศิลป์ก็ปานวินเวลาการแข่งขันครับฟุตบอลยามาฮ่าลีกวันฤดูกาล 2014 นะครับนัดที่ 12 ที่สนามอบจ.ขอนแก่นครับเยือนบางกอก FC นั้นได้ประตูจาก การหม่งนะครับของสุเลมานอาเวกจินาทีที่ 40 ของตารางด้วยการมี 6 คะแนนจากการลงทำการแข่งขัน 12 เกมครับ ก็ทำให้สถิติชนะไป 4 ครั้งแล้วก็เสมอ 1 ครั้งนะครับขอนแก่นยังไม่สามารถเอาชนะได้ต่อไปนะครับตอนนี้เวลาการถ่ายทอดสดหมดลงแล้วนะครับผมกระเกียรติใกล้หมดและ